พระยาภะรตราชา หม่อมหลวงทศทิศ อิศรเสนา พระยาภะรตราชา หม่อมหลวงทศทิศ อิศรเสนา เป็นบุตรของหลวงราชดรุณรักษ์ หม่อมหลวงวงศ์สะอาด อิศรเสนา กับนางเอี่ยม ราชดรุณรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2429 ที่บ้านถนนพระสุเมรุ ตำบลผ่านฟ้าลีลาศ อำเภอชนะสงคราม จังหวัดพระนคร เริ่มเรียนหนังสือที่บ้านก่อน แล้วจึงเข้ารับการศึกษาเบื้องต้นต่อที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ต่อมาย้ายไปเรียนที่วัดมหาธาตุและโรงเรียนราชวิทยาลัย ปัจจุบันคือ โรงเรียน ภ.ปร.ราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ตามลำดับ ปี พ.ศ. 2446 จึงได้รับทุนกระทรวงธรรมการไปศึกษาวิชาครูที่ประเทศอังกฤษ โดยเข้าเรียนที่โรงเรียนเอาน์เดอลและมหาวิทยาลัยลอนดอน และเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมลาเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2447 และ พ.ศ. 2453 ก่อนจบการศึกษาเพียงภาคเดียว กระทรวงธรรมการก็เรียกตัวกลับมารับราชการเป็นอาจารย์โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบและโรงเรียนราชวิทยาลัย โดยได้กลับมาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทที่พระที่นั่งอภิเษกดุสิต เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2453 สอนได้เพียงปีเดียวก็ย้ายไปสอนที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงที่ตั้งขึ้นใหม่ ซึ่งต่อมาได้ย้ายไปที่สวนกระจัง ปัจจุบันคือ วชิราวุธวิทยาลัย ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิชาการ วันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2454 รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงอภิบาลบุริมศักดิ์ ถือศักดินา 400 ปี พ.ศ. 2454 ย้ายกลับไปรับราชการกระทรวงธรรมการ และเปลี่ยนราชทินานามเป็น หลวงประพันธ์เนติประวัติ เมื่อปี พ.ศ. 2458 ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองสอบไล่วิชา วันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2459 เป็นพระปรีชานุศาสน์ และวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2463 จึงเลื่อนเป็นพระยาภะรตราชา ถือศักดินา 1,600 และเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลนักเรียนไทยในอังกฤษ ทำหน้าที่ระหว่างปี พ.ศ. 2464 ถึง พ.ศ.
2469 รวมเวลา 5 ปี และเป็นหนึ่งใน 58 ของนักเรียนเก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์ที่ร่วมก่อตั้งสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นในต่างประเทศ หลังจากกลับจากประเทศอังกฤษได้มาเป็นเลขานุการเสนาบดีกระทรวงศึกษาธิการ แล้วจึงย้ายไปเป็นคณบดีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปี พ.ศ. 2470 ต่อมาอีก2 ปี เมื่อปี พ.ศ. 2472 จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนที่สอง ต่อจากพระยาอนุกิจวิทูล สันทัดเทพหัสดิน ณ อยุธยา และในช่วงเดียวกันนั้นได้ทำหน้าที่ผู้รักษาการคณบดีคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปพร้อมกัน จนออกจากราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2475 ภายหลังการปฏิวัติสยาม พ.ศ. 2475 พระยาภะรตราชาได้รับการแต่งตั้งเป็นปลัดเทศบาลนครกรุงเทพคนแรกในสมัยพลเอก เจ้าพระยารามราคบ หม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญ เป็นนายกเทศมนตรี ต่อมาได้เป็นเทศมนตรีหลายสมัย และเป็นสมาชิกวุฒิสภา2 สมัย ต่อมาเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2486 ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการวชิราวุธวิทยาลัย กระทั่งถึงแก่อนิจกรรม รวมเวลาที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าว 39 ปี พระยาภะรตราชาสมรสกับท่านผู้หญิงขจร ภะรตราชา ขุนข้าหลวงในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2455 โดยจอมพล สมเด็จพระเชษฐาธิราชเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ทรงพระกรุณาสวมมงคล และพระราชทานน้ำสัง แล้วคู่สมรสได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสนี้ ทรงพระมหากรุณาพระราชทานเงินทุนแก่คู่สมรสเป็นจำนวน 100 ชั่ง หรือ 8,000 บาท มีบุตรธิดาร่วมกัน 6 คนดังนี้ ศาสตราจารย์ ดร.กัลย์ อิศรเสนา ณ อยุธยา กุลตี อิศรเสนา ณ อยุธยา อี้ อิศรเสนา ณ อยุธยา อายุธ อิศรเสนา ณ อยุธยา สุคนธา โบเยอร์ และท่านผู้หญิงดร.ทัศนีย์ บุณยคุปต์ พระยาภะรตราชา กราบถวายบังคมลาถึงแก่อนิจกรรม เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2518 ที่เรือนพักในวชิราวุธวิทยาลัย สิริอายุได้ 89 ปี 9 วัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเกียรติยศพิเศษเสมอด้วยองคมนตรี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งศพที่ศาลาบรรณรถภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระราชทานพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมของหลวง มีกำหนด 7 คืน สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี พระราชทานพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรม มีกำหนด 7 คืน และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชทานพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมอีก 1 คืน แล้วทรงบำเพ็ญพระราชกุศล 50 และ 100 วัน พระราชทานตามลำดับ ถึงกำหนดพระราชทานเพลิงศพ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุหลวง หน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส เป็นกรณีพิเศษ